ไปบ่ได้
ฮะ มันเอาไปบ่ได้ ผักอันนี้ค่ะ ผักอันนี้เป็นตาคั้นส้มแซ่บเนาะ
จ้ะ
ได้คั้นส้ม
เนี่ยเรากำลังปลูก
จ้ะ เขาไม่สงบ่
กำลังปลูก จักสิเป็นจั่งใด๋ มันบ่ค่อยเกิด
มัน
ดังกลางอีหยัง
ว่าดัง
ฟังบึงโดน หญ้าหลาย โอ้โห
เสียงฝนเสียงน้ำ ฝนตกพะนะกว่า
เดี๋ยวต้องมาถึง
โอ้ย น้อยต้องแจ้งสิดาว
สวนบึงโดนค่ะ มันแล้ง มันแล้งแล้วก็มันก็เป็นบ่ทันได้งามค่ะ อีกพุ้นล่ะ หนาวจักหน่อยเนาะ ช่วงนี้ก็ยังไม่มีผักเท่าใดค่ะ มีแต่หญ้าค่ะ สิไปเอาผักเกษตรขึ้นเนาะค่ะ พระทรายเขาเจ้า ผู้ชาย อันนี้บ้านละไง อันนี้ทางมาบึงโดนค่ะ เพื่อนค่ะ ผู้ชายเขาเจ้าพากันปาดในน้ำเนาะ ผู้หญิงบ่ลงบ่ได้เด้ น้ำเนาะค่ะ ก็เลยพากันมาเอาขึ้นดีกว่านะคะ เนาะ ถึงจะไม่ เจ็บปะค่ะ ปาดแล้วก็ลองน้ำน้ำมา <laughs> อันนี้คือบึงโดนค่ะ เก่งแท้ว่ะ เบิ่งเด้อค่ะ แม่บ้านบ้านละไงบ่ธรรมดาเด้ เก่งขนาด เบิ่งแหน่ เก่งมากๆ เลยเนาะค่ะ ข้าวปลูกไว้ก็สิย่างให้บ่ค่ะ พี่ก็ไม่ได้มาเลย นั่นแล้ว น้ำก็บ่เลิกปานใดดอกค่ะ เนาะ แต่ว่าเวลาเอามามันเอามายากจักหน่อย เพราะว่าเขาเจ้าบ่ให้เอาขึ้นหั้นเนาะค่ะ มันก็เลยมีการนั่นจักหน่อย เครื่องก็สิ <laughs> ของเทศบาล <laughs> หัวดาว หัวดาว ธรรมชาติล้วนๆ นะคะ พื้นที่บึงโดน 100 กว่าไร่ค่ะ 130 ไร่ แต่ว่าส่วนที่เฮ็ดใช้ประโยชน์อยู่เดี๋ยวนี้นี่ก็ อันนี้เป็นอ่างเก็บน้ำบึงโดน ไอ้ตรงนี้จะเป็นสงวนค่ะ เป็นที่สงวนของหมู่บ้านเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นปล่อยปลานำ ถ้าช่วงน้ำลด บ่ว่าปีใหม่หรือว่าสงกรานต์เนาะค่ะ เฮาก็จะมาทำกิจกรรมร่วมกัน คือลงปลา ลงปลาการกุศลเนาะค่ะ ให้มีชุมชนของเฮามีส่วนร่วมกันหลาย หลายตำบล หลายอำเภอที่เพิ่นจะมาลงนำกันเนาะค่ะ เพิ่นจะมาทุกปีเลยเนาะค่ะ กิจกรรมร่วมกัน ช่วงนี้ก็มาทำให้มันสะอาดไปซะก่อน ปกติแล้วก็ให้เทศบาลมาเอาคืนให้ล่ะค่ะ เพราะว่าตอนนี้เฮามาเฮ็ดยามวันเสาร์ เทศบาลเพิ่นหยุดงาน เพิ่นก็เลยมาเฮ็ดนำบ่ได้ ก็เลยจำเป็นก็ต้องใช้แรงงานบ้านเฮาไปซะก่อนเนาะค่ะ แห้งแล้วแม่นบ่ <laughs> นะคะ อันนี้เป็นพื้นที่ลุ่มจักหน่อยเนาะค่ะ อ่าง อันนี้เป็นอ่างกระทะเด้ค่ะนี่ คือคันน้ำมาก็คือแอ่งกระทะออกยาก แล้วก็ถ้าน้ำเยอะๆ ท่วมเลยค่ะแถวนี้เนาะ เป็นอ่างกระทะค่ะ ลงมาจากทางเทิงทางอำเภอกมลาไสยเนาะค่ะ ทางอำเภอกมลาไสย แล้วก็ลงมาบ้านเหล่าใหญ่โนนขวาวเฮานี่ค่ะ เขตนี่เนาะ แล้วก็น้ำก็จะลงไปลำชีเนาะค่ะ ถ้าน้ำหลายๆ แถวนี้ขาว ถ้าน้ำหลายๆ แถวนี้ขาว <laughs> ท่วม ปีนี้น้ำไม่ค่อยมี แล้วก็ไม่ท่วมนะคะ สบายเลยนะคะ อันนี้ก็ทางบ้านเหล่าใหญ่ค่ะ เนาะ ลมวอยๆ มาแล้วค่ะ ลมหนาว เห็นไหมคะ เบิ่งเอาความที่ว่าบ้านเหล่าใหญ่ชุมชนเข้มแข็งค่ะ เนาะ ร่วมด้วยช่วยกัน ผู้หญิงสิอยู่ทางเทิง <laughs> ผู้ชายจะอยู่ข้างล่างเนาะค่ะ สิซอยกันเฮ็ด ซอยกันไปค่ะ คนละไม้ละมือก็แล้วเนาะ โอเคจ้ะ เดี๋ยวไปเฮ็ดนำเพิ่นก่อนเนาะ เพิ่นสิจ่ม <laughs> ถ่ายแต่รูปอยู่หั่นล่ะสิว่า บ้านเหล่าใหญ่ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะ บ่หลายปานใด ชุมชนเข้มแข็งจ้า โอเค เดี๋ยวไปเฮ็ดก่อนเด้อ
บักขวัญ
บักขวัญก็เฮือนมันเด้ว่าติ
เออ บักขวัญก็เฮือนมันเด้
มาค่ะ มา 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 ไปลง ไปลงน้ำ <laughs> ไปตัดหญ้าค่ะ นะ ไปตัดหญ้า <laughs> ทำกิจกรรมร่วมกันค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ชุมชนคนบ้านเหล่าใหญ่เฮาเนาะ <laughs> เออ กุดบึงโดน <laughs> คือผัก คือผักเกษตร ผักเกษตรน้ำมันหลายนะแม่ อยู่ในหนองเนาะ มา กุดบึงโดนนะคะ อันนี้คือกุดบึงโดน เพราะว่าเฮาสิมาเฮ็ดกิจกรรมนำกัน ไอ้หมู่ผาทรายนี่สิลงหนอง ผาทรายลงหนอง โอ้ย ยอดผักเกษตรงามๆ เนี่ยค่ะ ยอดผักเกษตรงามๆ เลยนะ พุ้น ป้าสุภาพบุรุษรูปหล่อ คือมีแต่ผู้หล่อๆ แท้ลงไปได้หันแม่ ผู้ใส่หมวกให้ลายแห่งร้อนวะ อันนั้นนะคะ เพราะว่า ป้ายอดมางามแท้ มาร่วมกิจกรรมนำกันค่ะ หมู่ผาไซ ผาไซเขาเจ้าบ่มีมดลูก เขาเจ้าลงได้ สตรีไม่ลงนะคะ นั่งถ่ายเป็นยิ้มให้ก็ได้ดอก มีกำลังใจหลาย
สตรีหีตี
กำลัง
สตรีหีตีบ่ลง
เพราะว่ามีเฮือพร้อมด้วยค่ะ มีเรือสนับสนุนจากเทศบาล เทศบาลของชัยพัฒนาค่ะ เพื่อนค่ะ เพราะว่าหมู่เฮากะมายืน เป็นนั่นให้แหมค่ะเนาะ เพราะว่าทำกิจกรรมส่วนบ้านมันก็หลาย ต้องหลายคนจักหน่อยเนาะค่ะ มันจั่งสิเฮ็ดได้ เพราะว่าผักกะเฉดนี่เป็นผัก บ่แม่นผักกะเฉดน้ำ มันเป็นผักอิหยังไง มันสิขึ้นเครืออย่างเดียว ทาว ทาว ทาวขึ้นเครือสูง บ่ทาวไปนำน้ำแหมค่ะ งามงาม ยอดงามงามเนาะ โอเคนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ พ่อมิว อันจั่งซี้เขาเจ้า จั่งซี้เขาเจ้าว่าอันนั้น พ่อแหลม เจ้าเกี่ยวเอายอดอันนั้นเด้อ เกี่ยวใส่กะละมัง เออ เอามา เอาเฮือลากบ่
ว่าแล้วสิดึงไปมันสิไปบ่
ไม่เอา เอาเฮือลากไป เฮือจั่งใด นาอาด นาอาดเอาเฮือมาหยัง
เอาร่วมนั่งอยู่ทางเลยเจ้า ไปเลยพุ่น เรียกมาบัดนี้
พุ่นเจ้าจะเอาไปฝายพุ่น เจ้าเอาไปฝาย
เจ้าว่าขึ้นโป๊ะนี้
อ๋อ
ขึ้นโป๊ะนี้มันจะได้ย่างหนีเด้เนี่ย
มันได้หื้อหนีไป
ขึ้นฝาย
อ๋อ ไปขึ้นทางพุ่น
ไม่ ไม่ ไม่อยู่หั่น
สิให้สตรีไปพุ่นบ่ค่ะ เจ๊ตุ๊กข่อยไปพุ่นแม่นบ่